สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราใน SeaSunSand ช่วง Reaction
Reaction
นะคะวันนี้เรามากับเพลง Blackpink
Playing with Fire นะคะ ของ BLACKPink in your area
Blackpink in your area โอเคค่ะก็อย่างที่รู้ๆกันนะ BLACKPINK เราดูกันเลยดีกว่า ตุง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 
ตรึง
อืม
โอ้ยวิไฮไลท์ของจีซูดีมากเลยอะสีแดงอะสวยชอบ
โอ้โห มาก็แบบ
อืมแค่ท่อนแรกคือ strong มากอะองศา
โอ้ยหุ่นดีกันเฟอร์อะ
ว้าว
มีสี่คน โอเค มีสี่คน
โอ้โหขาเรียวจริงๆเลยค่ะ
อ๋อ โรส
อืม Look at me, look at me now.
โอ้ยแล้วลิสสวยอ่ะเอาจริง ขายาวมากอะใส่กางเกงขายาวแล้วแบบ
ใช่
เฮ้ยรอบนี้เหมือนมาเพลงเบาหรือเปล่าเนี่ย
Now burn, baby, burn.
Burn baby burn
It's the fire. Don't play with me, boy.
ไฟลุกเลยแต่ละคน ดูคาริสม่ามากอะอลิสเอาจริงๆดูเซ็กซี่เฟอร์อะ
โอ้โหแรปเหมือนไม่ใช่คน
โอ
โอ้ยเหมือนเป็นคนเกาหลีเลยอะ
้ ไฟ ไฟแรงเวอร์
อะไรอะนะ
เท่มากอะยู
โอ้
ยูจะมาเท่หรือน่ารักก็ได้แล้วเนี่ย
ย ได้ทุกแนวเลยอะ Look at me now. Look at me, look at me now.
ชอบเสียงคนนี้จังเลยอะเสียงโรส
Lost.
ชอบมากเลยอะโหไฟลามไปทั่วเลย My love is on fire
Now burn, baby, burn.
fire fire
Fire. My love is a fire.
อื มสวยเวอร์โอ้ยตายแล้วฉันชอบ
อือหือ
ดูหน้าอินเตอร์กันทุกคนเลยเหมือนเหมือนหมวยอินเตอร์เนี่ยคนเนี้ย
นี่เย่เย่ ใครดู behind the scene นะซีนนี้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซีนนี้นะคนที่แบบ ที่สุกุลเลยนี่คือแบบ
เฮ้ยคนนี้สวยมากเลย เจนนี่ใช่ไหมเนาะ
นี่ใช่แต่ตรงนี้
ที่อยู่ในบ่อเนาะอ๋อนี่นี่นี่
ใช่
เจนนี่
อ่าง อ่างเธอช่วยพูดให้อินเตอร์หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อเหรอ อืม
ตื่นแล้วจ้าไปโรงเรียนได้แล้วลูก
ในกระปุกแล้ว
โอ้ มันได้แค่ปลุกแล้ว Get up get up
โอเค
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย Blackpink in your area
จบแล้ว เย้
Blackpink
พูดเลย BLACKPINK
เราตบมือให้คุณค่ะ ไม่เคยทำ
งานคุณภาพตลอด
ไม่เคยทำให้ผิดหวังอ่ะ
งานคุณภาพตลอดนะ คือเสียงดู strong มากทุกคนแล้วแบบ
เปิดมานี่คือแบบ อืม
My love is on fire แบบเหมือนแบบว่า เหมือนแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ
ความรักความรักมันคือการเล่นกับไฟ ใช่ไหม
อืมอะไรแนวแนวนั้น
โอ้ ใช่แหละ
<laughs> ไม่รู้แต่แบบ โอ้ย ดีมากเลย
อือหือ
เสียงโอ้ vocal แล้วก็แรปนะคะแบบ
แรปนี่คือดีมาก
เลิศมาก คือชอบชอบเสียงโรสมาก เสียงโรสนี่บอกเลยแบบ จับหูจริงๆคนเนี้ย
เสียงจะแหบก็ไม่แหบเนาะ
ใช่เหมือนเสียงแบบ
มีความเป็นแบบ จุดเด่น
สั่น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 อ่ามันมันมันมีอะไรเด่นมากๆเลยเสียงของโรส
อืม
แล้วก็ลลิส
อือหือ
แทบดูไม่ออ กว่าเป็นคนไทย
Now burn baby burn
หน้าอินเตอร์มาก
จริงๆ สวยมาก
หน้าดีมาก
สวยมาก
แบบเออแล้วทรงผมนั้นถ้าแบบ
ถ้าคนถ้าคน
ถ้าไม่แน่จริงอย่าตัด
ไม่แน่จริง อย่าตัดนะคะ
อย่าตัดค่ะ อย่าตัดค่ะทรงนั้น <laughs> ก็อันนี้เป็น เอ็ม วี ตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเรา
ใช่ อีกตัวหนึ่ง ไป reaction กัน
เราก็ไป react กันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
Now burn baby burn.